สวัสดีค่ะ ชาวโลก วันนี้ข้อยจะพาเจ้ามาเข้าสวนพริกนะคะ เอาเข้ามาทำอะไรล่ะนี่ เม็ดสีแดงก็ไม่มี จะมาเก็บพริกก็ไม่น่าใช่นะ โอ้ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าข้อยเก็บไปมื้อวานมื้อก่อน มันสิมีได้จั่งใดล่ะ เจ้าก็ได้เนาะ พามาหยังซะนะ ข้อยสิพาเจ้ามาเก็บเม็ดสีแดงไปเอาในมัน เอาไปหยังล่ะ ข้อยสิเอาไปเพาะเมล็ดละกัน เอาไว้ปลูกหน้าฝนน่ะนะ ไอ้ยา พริกพันธุ์นี้เป็นพริกพันธุ์เกษตรนะคะ แล้วก็ข้อยก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ข้อยจะเล็งหาฝักสีแดงๆ ที่มีความสวยงาม เอา ข้อยเจอแล้วนะ อุ้ย นี่ล่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ข้อย เอาไปโขกพอแหลก ข้อยก็เอาแต่เม็ดที่มันจมน้ำ เสร็จแล้วข้อยก็เตรียมถาดเด้ สามถาดนะคะ สามถาดนี่ก็ประมาณ 400 หลุมนะเด้หมู่เจ้า ข้อยก็สิเอาไปลงหลุม หลุมละสองต้น ก็สิประมาณ 800 ต้น ปาดทิโธ่ บักพริก 800 ต้นนี่ข้อยกินบ่เบิดแน่นอนนะคะ เหลือข้อยก็ขายซั่นตั๋ว เอา เดี๋ยว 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 เจ้าคือใส่หลายในแท้ เจ้าคือจั่งว่าสิใส่สอง เดี๋ยว อย่าฟ้าวใส่หลายปานนั้น เอา ที่ใส่หลายนี่บ่แม่นหยังเด้ เพื่อมันบ่งอก เพื่อว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ข้อยก็สิคัดต้นที่มันบ่สมบูรณ์ออก ต้นที่สวยงามข้อยก็สิปล่อยไปเลย เอา ถ้ามันสวยงามทั้งสี่ห้าต้น เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็ปลูกเบิดเลย <laughs> ไม่นะ ไม่นะ เอาหลุมละสองต้นก็พอ หมู่เจ้า นี่ล่ะ ข้อยก็จิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มไปเรื่อยๆ 400 หลุมนี่ก็ใส่เม็ดไปบ่หลายนะคะ ปลูกไว้กินยามฝนเด้อหมู่เจ้า บักพริกยามฝนนี่แพงเป็นตาหน่ายแท้เด้ ผู้ใดเคยเจอวิกฤตนี่สิรู้ดีนะคะ นี่เห็นบ่ล่ะ ข้อยใส่ทุกหลุมเลย บ่คิดว่าสิบ่พลาดจักหลุมเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็สิเอาดินกลบแล้วก็รดน้ำ เช้าแลง เช้าแลง เดี๋ยวก็งอกขึ้นมา เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ หน้าฝนนี่ล่ะ ข้อยสิบ่อึดบักพริกกินอย่างแน่นอนหมู่เจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะเอามาเอาไปตำเด้อ อุ๊ย ให้มันเป็นหน่วยเด้อ ตอนจั่งกล้าคุย หือ เอิ้นเพิ่นมาเอา บ่ทันได้ปลูกอยู่